ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับช่อง pcr Games กันอีกแล้วนะครับทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม เอ่อ Toilet Tower Defense นะครับ ก็ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้เนาะที่ผมได้พูดถึง Bikini Bottom ไม่ให้ดิ SpongeBob อืม เอดิเอ Tower Defense ไปนะครับทุกคนก็ ผมไม่รู้ดิว่าคนเขาจะชอบดู คุณจะชอบดูไอ้ไอ้นั้นหรือว่าอันนี้มากกว่านะครับทุกคนแต่ผมมาทำนะครับ ก็เห็นนี่มีอัปเดตนะครับทุกคน Japan Event นะ จะได้ตัวทั้งหมดนะครับ มันจะได้จากกล่องนี้นั่นเองใช่ไหม และตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวซามูไรแล้วก็มีตัวทำซูชินะ มีตัวนี้นะครับเป็นตัวเทพนะครับทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่า ตัวไหนมันเท่าไหร่บ้างนะครับ เฮ้ยมันมีตัวนี้ด้วยเหรอ เป็นตัว booster นะครับทุกคนแบบเป็นตัวแบบว่าเป็นราเมงเชฟ ที วี Man และตรงนี้ก็จะเป็นซามูไรชายโทรศัพท์ โทรโทรทัศน์ อืม แล้วก็ซูชิ Speaker Man แล้วก็นี้จะเป็น Emperor Cameraman เราจะใช้หนึ่งร้อยเพชรในการซื้อ ไม่ให้หนึ่งขอดอกไม้ในการซื้อนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นวินเซนต์วันวินเซนต์เอ้ย เฮ้ยเราสามารถสุ่มได้นะครับทุกคนผมจะลองสุ่มดูดีกว่าว่าเพื่อจะได้ตัวไหนนะครับทุกคนอ่ะไม่ดิซื้อหนึ่งลังซื้อหนึ่งลังเออซื้อหนึ่งลังก็พอ ซื้อสำเร็จ เออ คุณครับคุณจะมา trade อะไรกับผมครับ โอ้ว้าวไม่เอาครับ ผมจะทำคอนเทนต์ของผมอยู่ อืมนั่นแหละ มาดูกันดีกว่า เปิดตรงนี้เลยแหละ ข้างหน้านี่เลย มันต้องได้ของดีซะแล้วอะไรเงี้ย จะเปิดในคลิป อืม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าเนาะขอเหอะอ่ะอีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่งกล่องนี้ต้องขอของดีแล้วนะ ของนี้ต้องขอของดีแล้วนะอุตส่าห์ซื้อสองกล่องเลยนะ โหนี่อุตส่าห์ซื้อสองกล่องเลยนะ ต้องของดีแล้วนะรอบเนี้ย ต้องของดีแล้วแหละ รอบเนี้ย ไปละ พอละ โอเคโอเคโอเคไปไปไปออกเกมละ เอ้ยยัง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 เดี๋ยวใช่เฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่ดินี่มันคือ Japan Event ครับทุกคนวันนี้เรามาดูกันนี่ Mountain Fuji เป็น map ที่เรามาเล่นสามารถมาเล่นได้นะครับ นี่เอ้ยเอ้ยมีเพื่อนเหรอเออเฮ้ยมาช้าเบอร์ไม่เหรอจะไปเล่นกับเพื่อน ก็เล่นมาโดดเดียวเดียวได้อยู่คนเดียวเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาเล่นด้วยกันเปล่า ฮะ เล่นคนเดียว เล่นคนเดียว ไม่ กำลัง teleport เฮ้ย มัน bug เลยนี้ รู้สึกว่ามันจะ bug นะคะทุกคน เราต้องเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ก็เล่นคนเดียวก็ได้ เมื่อกี้เล่นกับเพื่อน มัน bug กี้ เริ่มเลย ไปกันเลย โอเคครับทุกคน นี่คือเป็นอัปเดตใหม่นะ เป็นอัปเดตใหม่เกี่ยวกับเอญี่ปุ่น เออ แล้วก็จะมีแบบตัวซามูไรสุดเท่ท่อนะครับ มีตัวซูชิแมนนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าอันไหนดีนะครับ แต่ผมคิดว่าอันที่เปอร์เซ็นต์ได้มากสุดน่าจะดีสุดนะครับ มันก็อยู่แล้วนะครับ เออเล่นง่ายๆครับ เอาแค่นี้พอครับ นี่ครับ อืม นี่เลยครับ โหวตอันนี้เลยครับ ได้ห้าสี่สามเราจะเริ่มจากตัวเริ่มต้นของเราที่ใช้มาไม่รู้กี่ปีกี่ชาติ แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ได้ทำการวางตรงนี้ไปนะ ถ้ารอบนี้ผมแพ้ก็อย่าว่าอะไรกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่เก่งในการเล่นเกมแบบนี้มากมายนะครับ ผมก็แค่เป็นคนทั่วไปที่ชอบเล่นเกมกันทั่วไปนะครับ ผมก็แค่เป็นคนที่มาเล่นเกมให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ตัวพวก Skibidi Toilet นะครับ ก็ได้สามารถออกมาจากหิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้ว ไม่เกิดอะไรขึ้น จบเรื่องไหม ตัวนี้สามร้อยเอาตัวนี้ออกไป ไป ออกไปเลย ฉันมีหน้าที่ใหม่ละ อุ้ย ได้มาแล้ว ตบตี ตบตี ตอนนี้เรามีโล่อยู่สามอันนะครับ ไอตัวนี้ผมไม่รู้ได้จากไหนนะ ไม่รู้ได้มาตอนไหนเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค แต่ถือว่าดีอยู่ โอเค เล่นต่อไปเรื่อยๆ อ่ะ ข้าม อ่ะ ข้าม auto skip เลยแล้วกัน wave ที่สี่ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเช่นกัน ตรงนี้วางตรงนี้เข้าไป อันนี้ออกให้หมด อืม นั่นแหละ แล้ววางแต่ตัวนี้ โอเค เรียบร้อย การอัปเกรดทีหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน เนาะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่แพงน่าดูเลยนะครับ ก็ถือว่าถ้าคุณ ถ้าคุณมี มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้นะครับ ก็อย่าใช้มันเถอะ อุ้ยอุ้ยมันเริ่มหลุดแล้ว มันเริ่มหลุดแล้ว อุ้ย ไม่ดีเลยนะครับ ไม่คือ ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีเลย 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 อย่างนี้มันไม่ดีเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันต้อง อุ้ยบีมตัวเล็ก ตัวเล็ก มันต้องไม่ได้สิแบบนี้ มันไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย นี่เลย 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 เราต้องจัดการให้หมดนะ ปกตินะครับวันนี้ผมก็เล่นปกติผมจะเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับใครนะครับทุกคน แล้วเพื่อนคนนั้นนะครับเขาก็ได้มีไอตัวราเมงแล้วนะครับก็คือเป็นตัว booster นั่นเอง ตัว booster มันทำให้เอ มันจะได้แบบ เอพลังมากขึ้นแบบไม่ใช่ดิ เออแล้วนี่นะครับผมก็ได้มีซามูไรเรียบร้อยแล้วนะ นี่ซามูไร ไรซามูรัม รัมซามูไร นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยมีการแบบฟันเฟินนะคะมีการมีเสียงฟันเฟิน แบบเทคาตานะ สุดยิ่งใหญ่ในการฟัน ในครั้งนี้นะครับ โอเค ฟันเข้าไปฟันเข้าไป นี่ผมมีเงินพันหนึ่งแล้วนะตอนนี้อยู่เวฟที่เก้าด้วยโอเค จะทำการวางตัวนี้ลงไปนะเป็นตัว เป็นตัวข้อมดนะ มันจะยิงอย่างนี้เลย มันเป็นตัวที่ถือว่าแรงน่าดูอยู่นะสำหรับ สำหรับ ตัวอื่นที่ผมมีน่าจะแรงสุดละมั้งไม่ใช่ปะ ใช่แหละไม่ใช่ดิใช่ แรงสุดปะใช่ใช่แรงสุดแรงสุดมันอัปเกรดได้มากสุดนะครับทุกคน ก็นี่ถ้าพันถึงเท่าไหร่อ่ะเออเยอะอ่ะตัวนี้ได้แค่นี้เอง แต่ตัวนี้มันสามารถหยุดเวลาได้เนาะเพราะว่าตัวนี้มันก็เซตผมมันก็ แนวก็ ผมก็ไม่ได้เติมเกมนี้เยอะมากอะครับก็แค่เคยเติมเพชรไปรอบนึงผมก็ไม่ได้ซื้อแบบเซตเริ่มต้นอะไรมา เพราะว่าผมไปเติมเกมอื่น โดยเฉพาะ Blox Fruits คือเกมที่ผมไม่ ต้องการให้ผมซื้อผลถาวรนะครับนี่คือเกมนะครับถ้าใครผมอยากให้ผมเล่น Blox Fruits นะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าผมไม่อยากให้เล่น Blox Fruits อะนะ แต่ ตอนนี้ผมจะเล่น Toilet Tower Defense เพราะตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits เท่าไหร่หรอกเรียกว่าผมก็ยังไม่ตัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อคุณถามผม อืม แต่คุณถามผมเมื่อไหร่ล่ะ คุณยังไม่ได้ถามผมเลย ถ้าผมคือทีวีสามารถช่วยคุณได้ทุกอย่าง เพราะที่ผมคือทีวีแมน นี่นะครับผมสามารถที่จะทำให้เกิด skill ขึ้นได้ โอเคขณะที่เราพูดไปตอนนี้เรามีเงิน ห้าพัน แล้วนะครับเราสามารถเอาไปอัปเกรดได้นะครับแล้วเราก็จะวางตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเรา นี่คือสภาพของคนที่พูดไปเรื่อยนะครับโปรดอย่าทำตามในการทำของบางอย่างและอย่าเดินไปเดินมาทำให้คุณเวียนหัว ถ้าผมจะทำทำไมก็ไม่รู้โอเคครับทุกคน เรามาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่เวฟสิบสี่ แค่นั้นครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เรามารีวิว map กันรอบๆดีกว่านะครับ เรามีได้มีเสานะครับ เข้าหน้าสุสานนะเราจำจำชื่อไม่ได้นะ แต่มันก็เป็นของญี่ปุ่นอะนะตรงนี้นะครับ เราจะเป็นเสาอยู่หน้าสุสานมั้ง หรือว่าเป็นอะไรไม่รู้สุสานหรือไม่ก็เป็นศาลเจ้าอะไรอย่างงี้นะครับ ทุกคน ถ้าใครดูคอมเมนต์มาบอกได้นะ โอเค คุณเอาชนะห้องน้ำโชคดีหนึ่งร้อย clover เฮ้ย มันคืออันนั้นปะ เอ้ยไอ clover มันคือไอตัวที่มันเป็นไอ ไอที่มันเป็นดอกไอไอเขียวๆอะ ที่เป็นตัวโชคดีอะที่สามารถเอาไปแลกได้อะค่ะทุกคน แบบเอาไปแลกเป็นแบบ มาสุ่มตัวอะไรอย่างเงี้ย ขายนี่ไปเลย มันไม่ได้ใช้งาน เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คงงั้นแหละ ถ้าทุกคนสงสัยนะคะว่าทำไมผมถึงไปกดที่ตัวแล้วก็อัปเกรดกันอย่างนี้ นอกจากตรงนี้มันมีที่อัปเกรดแล้วนะครับ มันเขาเรียกว่าความเคยชินครับทุกคน เพราะผมเล่นมาก่อนที่มันจะมีอัปเดตตรงนี้ออกมา นั่นก็คือว่าผมเคยชินนั่นแหแล้วนะครับ แต่มันเพิ่มมาช้าเกินไปนะครับ เพราะว่าผมมาเล่นก่อนนั้นนานแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ผมต้องชินแบบเดิมนะครับ เออ นั่นแหละ แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง จบเรื่องไหม แล้วคุณถามผมตอนไหน ไม่รู้ครับ อืม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผมพูดไปเรื่อย พูดเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะยืนอยู่บนหินตรงนี้เรื่อเราจะดูกัน ผมจะทำการวางตัวนี้ลงไปอีกตัวหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลของร่างกายของเรา และผมก็จะทำการอัปเกรดตัวของมันนะครับ นี่เลย อัปเกรด อัปเกรด ให้ไฟมันเป็นสีรุ้งสวยงามตะการตาสุดมหรจรสหรจันอะไรมากมายให้มันเป็นสีสันแห่งร่างกายของเรา เพื่อเรา พูดมาก นี่คือสภาพของคนพูดมากนะครับ กรุณาอย่าพูด และอย่าที่จะ ไปทำตามนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะเสียโอกาสในการ พูด ก็ได้ มั้ง ก็พูดไปเรื่อยนะครับ โปรดอย่าทำตามนะครับ เพราะมันจะทำให้คุณเหนื่อยนะครับ เพราะคุณก็จะพูดไม่หยุดนะครับ แล้วคุณก็จะเหนื่อย เพราะว่าคุณไม่รู้จะคิดจะพูดอะไรต่อนะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น โอเค ตอนนี้เราถึงเวฟที่ ยี่สิบสอง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันกี่เวฟเลยนะ ปกติผมไปโหมด nightmare โหมดยากสุดแต่ผมมากับเพื่อนมาอีกคนหนึ่ง อืม ใช่ผมก็เลยมีเหมือนเล่นสองคนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบโดนโหมด nightmare อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ไง แต่ผมเล่นโหมดเด็กน้อยรอบนี้เวฟที่ยี่สิบสี่แล้ว อัปเกรดยังไม่ได้ โอเคอัปเกรดตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน อัปเกรดไปสีแดงคือมันไม่สวยงามครับทุกคนเราผมต้องเพิ่มตัวตัวหนึ่งไปเพราะว่าเพื่อให้มันมีความเป็นสีฟ้าผสมกับสีแดงที่มันไม่รู้จะเข้ากันยังไงก็ไม่รู้ผมก็เลยจัดการอัปเกรดไปอีกรอบนึงให้กลายเป็นสีเหลือง ยังไงก็สีแดงก็เยอะขึ้นอยู่ดีไงมันก็เท่าเดิมนะครับมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าผมต้องรีบที่จะอัปเกรดตัวนี้ขึ้นมานะครับและก็สิ่งที่ผมจะวางก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่ผมไม่วางและไม่ต้องกังวลเลยเลยนะครับเนื่องจากตัวนี้นะครับสามารถที่จะว่าไปหาคุณเพื่อจะไป จัดการคุณได้นะครับและสามารถหยุดเวลาได้นะคะโดยการกด หยุดโดยการกดกดกดตัว C นั่นเองนะครับทุกคนก็ถือว่าเท่นะดูผมกว่าผมจะหามาได้ก็ใช้เวลานานนะครับผมต้อง เติมนะครับแล้วก็ไปซื้อตัวนี้มา ตอนที่ ราคาสามร้อยเพชรนั่นเองผมก็ต้องมาเติมนะครับนี่คือสาเหตุที่เติมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถทักมาหาได้นะครับแล้วก็หาตัวดีๆมาแลกด้วยนะ โอเค เพราะตัวนี้ผมอุตส่าห์เติมเพชรเพื่อจะเอาเลยนะเป็นความพยายามที่สูงมาก เลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้มีซามูไรโทรทัศน์ก็ไม่ได้สามก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับเราตอนนี้แล้วนะครับแต่ผมก็จะไม่ลบมันออกนะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจว่า คุณได้ช่วยเราในการเริ่มต้น เพื่อเราจะฟาร์มเงินนะครับตอนนี้เรามีเงินเป็นสีอะไร เฮ้ยเป็นสีเขียวเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราเพิ่มเมื่อกับเป็นสมูทตี้นะครับเป็นรสแอปเปิลนะ วันนี้เราจะมีเป็นสมูทตี้นะครับเราเปิดร้านขายสมูทตี้นะครับเราจะมีรสแตงโมนะครับ แล้วก็มีรสสับปะรดนะครับแล้วก็จะมีรสแอปเปิลนะครับเป็นแอปเปิลเขียวนะครับก็ ถือว่าดีน่าดูและอร่อยด้วยนะครับทุกคนก็โดนทีเดียวนะครับก็เราจะขายลูกๆอย่างนี้นะครับก็ขายโดนทีเดียวนะครับคุณสามารถตายได้เลยนะครับ อืมเป็นไงล่ะดี ผมจะขายนะครับในราคาหนึ่งแสนบาท จบแล้วเหรอ จบแล้ว หรือ จบแล้วหรือ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อผมเล่นแล้วก็จบแล้วนะแบบงงๆว่าผมไม่ได้เล่นโหมด Nightmare นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโอเค โอเคเรียบร้อย เราได้มาห้าสิบ และราคาของมันก็คือหนึ่งร้อยแล้วผมต้องไปเล่นอีกรอบนึงแล้วผมก็ขี้เกียจไปเล่นผมก็จะสุ่มอันนี้แทน ร้อยเจ็ดสิบผมจะสุ่มให้มันเหลือเจ็ดสิบรอบนี้มันต้องได้โชคดีกับทุกคนมันต้องโชคดีแล้วรอบนี้ นี่โชคดีมันต้องโชคดี โชคดีต้องโชคดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกล่องมันใหญ่กล่องมันใหญ่กล่องมันใหญ่ได้อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องมันใหญ่แปลกๆครับ เฮ้ย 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 ยูได้สองเปอร์เซ็นต์
Nice.
ยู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 เห็นไหมครับทุกคนผมมันคนมันโชคดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับโอเคครับอืม วันนี้นะครับเราได้โชคดีมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ดอกมงดอกไม้ขี้เกียจไปแล้วครับขี้เกียจไปแล้วครับทุกคนนี่นะครับทุกคนเราได้ตัวนี้มาเลยนะครับ Titan Lucky Burger นะครับ เป็นตัวเป็นระดับแบบกลี่อะไรอย่างเงี้ยเป็น หูแล้วก็ damage ถือว่าเยอะนะครับ ทุกคนก็ในราคา สี่ร้อย นะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ทุกคนก็ ผมขอตัวไปลองเล่นก่อนละกันครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง pcr games นั่นเองนะครับ ทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ